ที่มีอาการปวดบริเวณหลังล่างร้าวมาที่สะโพกหรือว่าก้นกบนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะร้าวมาที่บริเวณหัวข้อสะโพกตรงนี้ได้นะคะ เราอาจจะไม่ได้เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท แต่อาจจะจากการตึงตัวของกล้ามเนื้อมัดนี้ใครที่สงสัยว่าเอ๊ะฉันเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือเปล่า ลองเช็คกล้ามเนื้อมัดนี้ดูนะกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า gluteus medius นะคะ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่เกาะระหว่างขอบกระดูกเชิงกรานตรงนี้นะคะ แล้วเกาะมาตรงบริเวณหัวข้อสะโพกนะคะ ตรงนี้เป็น เทปจำลองนะ มันก็จะแปะประมาณนี้นะคะ ซึ่งเจ้ากล้ามเนื้อ gluteus medius นะคะจะเป็นมัดกล้ามเนื้อนะคะทำหน้าที่ในการกางขาออกนะคะ แล้วก็ช่วยให้เราสามารถทรงตัวได้นะคะ เวลาที่เราเดินนะคะ จังหวะที่เรายกขาข้างหนึ่งลอยพื้นนะคะ และขาอีกข้างหนึ่งแตะอยู่ที่พื้นเนี่ยกล้ามเนื้อมัดเนี้ยต้องทำงานนะคะ ถ้าเกิดกล้ามเนื้อมัดนี้ไม่ทำงานนะคะ หรือเสียหน้าที่การทำงานไปค่ะ จะทำให้เราเดินแบบลักษณะเป็นกระเพกกระเพกนะคะ ถ้าเกิดกล้ามเนื้อ gluteus medius นะคะ มีจุดกดเจ็บเกิดขึ้นนะคะ เหมือนอย่างรูปที่แสดงนะคะ เขาก็จะแสดงอาการร้าวเหมือนแถบสีฟ้าๆนะคะ ไม่ว่าจะร้าวไปบริเวณก้นกบนะคะ ขึ้นไปถึงหลังได้เลยนะคะ หรือว่าก้นกบลงมาด้านล่างนะคะ หรือว่าบริเวณแถวแถวสะโพกก้นกบเนี่ย แล้วมาที่หัวข้อสะโพกนะ ใครที่มีอาการลักษณะแบบนี้ลองเช็คกล้ามเนื้อมัดนี้นะคะ โดยที่ให้เราอะค่ะ เอามือเรานี่แหละนะคะ กดลงไปที่บริเวณกล้ามเนื้อสะโพกบริเวณนี้นะคะ กดลงไปเช็คดูนะคะ โดยกล้ามเนื้อมันนี้จะอยู่ลึกใต้ต่อกล้ามเนื้อแผ่นใหญ่อีกอันหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้มือกดลงไปลึกนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเรากดปุ๊บเรารู้สึกร้าวขึ้นหลังนะคะ หรือว่าร้าวไปที่ก้นกบหรือร้าวลงไปที่สะโพกอะค่ะ แสดงว่าอาการที่เราเป็นนะคะ มีสาเหตุมาจากกล้ามเนื้อมัดนี้ค่ะวิธีการดูแลด้วยตัวเองง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครมีลักษณะเป็นจุดกดเจ็บ แล้วก็เป็นลักษณะปวดตึงปวดร้างปวดเรื้อรังเกิดขึ้นนะคะ ก็คือปวดบริเวณแถวหลังล่างนะ แล้วมาที่ก้นกบแล้วมาที่หัวข้อสะโพกประมาณนี้นะคะ ใช้แผ่นเจลนะคะทำให้ร้อนก่อนนะคะ ห่อผ้าสักทบหนึ่งนะคะ แล้วก็ประคบบริเวณนี้เลยค่ะ ให้ครอบคลุมนะคะ พื้นที่ของกล้ามเนื้อมัดนี้นะคะ ทิ้งไว้เป็นระยะเวลา 15-20 นาทีนะคะ พอประคบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมายืดคลายกล้ามเนื้อมัดนี้กันค่ะ วิธีการยืดคลายกล้ามเนื้อมัดนี้นะคะ เราหันทางด้านข้างนะ สมมุติเราจะยืดกล้ามเนื้อ ข้างนี้นะคะ ซึ่งเขาจะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ ให้เราหันเข้ากำแพงค่ะ เสร็จแล้วใช้มือนะคะ เราวางข้างกำแพงแบบนี้นะคะ ขาอีกข้างหนึ่งนะคะ ไว้ทางด้านหน้า ข้างที่เราต้องยืดต้องการยืดให้ไขว้ไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ให้เป็นแนวที่เฉียงเฉียงนะคะ ยืดตัวตรงค่ะ แล้วให้เรานะคะ เอียงข้อสะโพกนะคะก็คือเอียงเอวเรานี่แหละไปทางด้านข้างนะคะแล้วก็ให้แค่พอรู้สึกตึงๆนะเราจะตึงทางด้านกล้ามเนื้อนะคะที่อยู่ทางด้านข้างสะโพกเรานะคะค้างไว้แบบนี้ค่ะ30 วินาทีหรือว่า60 วินาทีนะคะหรือใครจะนับในใจนับ 1-50 หรือ 1-100 ก็ได้นะคะเสร็จแล้วค่ะก็กลับมานะคะให้ทำแบบนี้ค่ะ 1-3 ครั้งเนาะและที่สำคัญถ้าเกิดเรายืดข้างที่เรามีอาการแล้วแนะนำให้ยืดข้างที่ไม่มีอาการด้วยนะคะเพราะว่าเวลาเรามีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อข้างใดข้างหนึ่งค่ะร่างกายเราเราก็จะเลี่ยงไปใช้อีกข้างหนึ่งนะคะถ้ายังไงก็ลองไปฝึกดูแลตัวเองกันนะถ้าเกิดว่าเราทำแล้วดูแลตัวเองแล้ว 3-5 วันและอาการไม่ดีขึ้นแนะนำนะคะไปพบคุณหมอหรือว่าทางนักกายภาพบำบัดนะคะเพื่อทำการรักษาเพิ่มเติมค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันและก็อย่าลืมนะใครที่ตัวตึงปวดร้างปวดเรื้อรังนะคะและยังไม่มีการกดทับของเส้นประสาทสามารถมาไลฟ์บริหารยืดเหยียดสดๆพร้อมกันได้นะคะในไลฟ์ยืดเหยียดเวลา 20:40 น.นะคะทุกวันยกเว้นวันเสาร์และก็วันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ